วันนี้ เป็น วัน ดีนะครับเป็นวัน ครบรอบ 6 รอบของท่านณรงค์ ไชยตาซึ่งเป็นประธานชมรม AME นะ ซึ่งพวกเรา วันนี้ก็รู้สึกปลื้มปิติ ยินดีอย่างยิ่ง ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืน หมื่นหมื่นปีหมื่นหมื่นปีนะฮะ ในนามของชมรมเราก็มีหลวงพ่ออะไร หลวงปู่จันทร์นะฮะ มามอบให้ท่านเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ท่านและครอบครัวทุกคน ให้ มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ถ้า7 รอบนี่มีมากกว่านี้
พาทันตัง อวิคิตานจิตตาปริตังพานันตุ สักเค กาเมชรูเปคิลิสิกรตเต นันตุธัมมสวนกาโล อายัมภะทันตาธัมมสวนกาโล อายัมภะทันตาธัมมสวนกาโล อายัมภะทันตา อายันโตคนโตเยเทวาสังขารดูลาเทพพันดาเจ้าทางหลายตนทะลงฤทธิ์ อันสิ่งสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นกามภพรูปภพจบภพฟ้าจักรวาล กับทั้งภูมิมาเทวันดาอันเนาอยู่ในสถานต่างๆทวนท้องน้ำไผ่พนมทั่วจมโดย และเข้าขานทั่วอากาศหมู่ครอนดอนทั่วสากลและแถวทานทั่วป่าไม้ทุ่งนาหลวง กับเทพพระเจ้าทั้งปวงทุกตนหมู่ทุนาคู อินพรหมก็จงเสด็จลงมาสัมภูมิ ขออัญเชิญเข้ามาสู่ร่วมพิธีบายศรีวันนี้เที่ยวเทินดูราเทพพันดา เจ้าทางปวงในเมื่อเสด็จเข้ามาสู่ร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญแล้วขอจงมีใจพันแผ้วโสมนัสสาขอมีใจกรุณาภัยแผ่ขออวยพรแด่ทุกท่าน จงประสบแด่ความสุขสวัสดีทุกเทพาลติกันเถิดนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมสวนากโรยัมภะทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธัมมสวนากโรยัมภะทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธัมมสวนากโรยัมภะทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสารนังคัสสามิธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสารนังคัสสามิสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตัง ยาวนิพพานังสารนังคัสสามิทุติยปิพุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสารนังคัสสามิทุติยปิ ธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสารนังคัสสามิทุติยปิสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตัง ยาวนิพพานังสารนังกัสสามิตติยปิพุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสารนังกัสสามิตติยปิ ธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสารนังคัสสามิตติยปิสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสารนังคัสสา มีเสียเสียเชเทพระพรบุญเวนวิเศษอันดิเรกเตสุ สยันตุภวังสยมังคลังอเนกาสวัสดีไมตรีมีแก่เท้า พยานเสนาและอำมาตย์ราชกุมารจงสุขสำราญตราบต่อเท่าเทราคาทั้งภรยาและลูกเต้า คอยได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่กว่าคนทั้งหลายจงสบายยืนยาวลำเลิศฟางแก้วเกิดกังวงทั้งลีคนและภายน้อย อย่าขาดข้อจากชีวังขอมีอายุยืนยาวบ่น้อยหอดห้อยขวบเข้าเน่านานพุงมุสุตุมมานอย่าได้มาบังเบียดได้ขอพระเกณฑ์ไทยลงมาตัดส่งพยานจงลงมา ควันทุกทุกท่านเจ้าให้ใหญ่สูงจงลงมาจงขวัญทุกทุกท่านเจ้าไว้กว้างสีสีมือนี้เป็นมือดีสีสีมือนี้เป็นมือมัน มันในเจ้ายิ่งกว่าก่อนพายนมันในเจ้ามา ยิ่งกว่าแผ่นพาจวงพาจันมันในเจ้ามันยิ่งกว่าเกือเขาไกรราชมันในเจ้ามันยิ่งกว่าอากาศและตะวันมันในเจ้ามันยิ่งกว่าพระจันทร์ใสส่องแจ้งมันในเจ้ามันยิ่งกว่าเสากวางเดินสี มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเสาปี ลูกสาวพญาแถนและพญาพรหมฟ้าฟ้ามือนี้แม่นมือสง่าหมอเท่าว่า มือแข็งวันนี้แม่นวันดีวันดีที่อามุนแต่สองตกไปอันนี้แม่นตกไม่จันทันนั้นนี้ แม่นขันไม่แก้วคุณนางตกแต่งแล้วจึงให้คอยยกเอาเรียกเอาขวัญว่าวันนี้เป็นวันดีคอยจังสู่ขวัญแก้วผู้เกิดกลางเมืองบุญเมืองงามยิ่งย่อยทางหนุ่มน้อยและปานกลางทั้งสาวห้ามและเฒ่าแก่พ่อแม่พองลูกเต้านาลีทั้งเศรษฐี และถ้อยข้าพร้อมนโมสาวเมืองบุญเมืองงามเลิศฟ้าขึ้นขี่คอมาแก้วเรียกเอาขวัญมาพลันพร่ำพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมอยู่สนล้นขอวิงวอนกลมกราบไหว้ พระอินทร์ไทยผู้มีบุญมาสวยคุณสวยยอขวัญลานเจ้า คอยจะเชิญเอานางเอ็นได้โคพนอคำมาสวยคูนสวยยอปันลานเจ้า สิบบอนสังดำลุกมาแต่ผู้น้อยมาสวยคูนสวยยอปันลานเจ้า30หม้อน้อยลุกมาแต่เมืองหลวงมาสวยคูนสวยยอปันลานเจ้า40หม้อน้อยลุกมาแต่เมืองหลวงมาสวยคูนสวยยอปันลานเจ้า50หม้อกล้าลุกมาแต่ผู้หอผู้ มาสวยคูนสวยยอพันลานเจ้า หมอคนนี้แม่นหมอหูหักทานทาดวงนี้แม่นทานทาแต่เข้าแม่นโมเท่ามูหันเจ็ดใบโยผลสิมนุนเจ้าแล้วเจ็ดใบคูนผลสิมาคำเจ้าแล้ว น้ำแก้วออกบ่อกินเย็นก็ยังดีเงินล้านสีฟ้าฟ้าควายคาโลกหลายงูควายขับคอสร้างมาออกเนืองนั้นเงินคำตันแก้ววิเศษนอแก้วเกิดกังเงินทองเหลืองศิลเวนาคนแก่กล้ามินโนมานคนกาหารมินสังคีทีบมาแก้วเขา คูณควันว่ามาเยอะควันเอ้ยว่า มาเยอะควันเอ้ยควันเจ้าไปหมดใส่น้ำปลาค่อยมาสามนีวันนี้ ว่ามาเยอะควันเอ้ยควันเจ้าไปอยู่นากินข้าว ค่อยมาสามนีวันนี้ว่ามาเยอะควันเอ้ยควันปอดให้เจ้ามาอยู่ปอดแดงใส ควันหัวใจให้เจ้ามาอยู่หัวใจได้เศร้า ว่ามาเยอะควันเอ้ยมาทาคนท้อง มานักฟ้องคนเที่ยวหากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลน้ำอ้อยโมเท่าอื่นจ้อยจ้อยควันเจ้าเต้ามา ว่ามาเยอะควันเอ้ยควันในและควันนอกควันคอ แล้วคันคางคำในบางโครงคิ้วขันทั้งน้อยเฮานมควันผมดำดูอาจฝันปากตามเจรจาคอยมาสาวเนียวนี่กินข้าวผีเจ้าห้าเกมาผีเจ้าคายเจ้าคืนมาได้ทองเป้ามาสืบสร้างดอมแม่มันดาให้เจ้ามาหักษาตนตัวเจ้าตราบโตเท่าเจ้าจงอยู่สวัสดี หมดทุกตนทุกคนก็ข้าเถินสาธุอายุมั่นขวัญยืน110 ปี110 ปีมันยืนมานี่ทุกท่านเลยครับเลยทุกท่านเลยกับพระผู้ใหญ่มันนี่มาหลายโอ้หลายเลย ขอโทษขออภัยเนอะ เนาะ แล้วก็ยาวไปเดี๋ยวเนาะ พอดีบอกครับ เอาพูดเรื่องก็ได้เอาทำพุ่งไปพูดกันก็ได้ เอา มีไข่ เข้านำก็ได้ 110 ปี
สัก100สัก90พอ
ว่าจะนัดกันประมาณ 19-20 เดี๋ยว
พอดี
ก็ สังสรรค์ภาวนาไม่จัด
ใคร
ท่านอาจารย์กิต ท่านรองอาจารย์กิตท่าน เป็นรองศาสตราจารย์กิต ท่านอาจารย์กิตว่าท่านเคยเป็นรองผู้ว่า ท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญประจำ
รัฐบาล
ที่ของชมรมศาสตร์ นัดกันวันที่ 19-20 ประมาณนี้นะ
ปีที่2 ปีที่แล้วก็ไม่มี เอาหน่อยที่พี่พิธา ได้พี่พิธาอยู่ที่นี่แล้ว เนี่ย
ไปเลย รวยรวยรวยเงินรวยทองรวยเงินรวยทอง ให้ไหลมาเทมาเงินคำก็ดี รุ่งเรืองรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง
ช่วงนี้นะคะขอเชิญแขกผู้มีเกียรตินะคะได้มาผูกข้อมือให้กับทางเจ้าภาพนะคะ
แข็งแรงร่างกายก็แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
มอบความสุข
สุขภาพแข็งแรง อายุยืนสุขภละ
เรวยเด้อพี่น้องเด้อ
พร้อมด้วย
อาคอยอำนาจบารมีองค์พระธาตุพนมเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและบริวาร
บริวารธนสารสมบัตินะครับ
พักบักสาวาผู้โมผู้กัน ท่านประธาน ณรงค์ ไชยตาเพื่อนนั่นแหละ ทุกท่านด้วยครับพี่น้อง โอเทพตนเท่าผู้ส่งตาใสเม่นอยู่ในภูผาเล่นมาปวกตั้งมาระวังเวียงข้างทางสถาเทพเจ้าเหลียวเทวดาลำจ้องมองเจ้าอยู่สู่ยามแม่นที่อยู่ภาคน้ำแพ้ใหญ่ภาคไก่ให้มาพานพงไพบ่อนไหลมาโลกให้มาทรงถนอมเจ้าสังสถาน้อยใหญ่โอ้ เทพทนไทยให้ดินเยี่ยมยาสุวางคุ้มกันสะโอนอาน้ำกุ้งแห้งพระใจ
มันยืนมัน แข็งแรง
โอขจัดโพภัยสิ่งใดอย่ามาใกล้ทุกโลคาใส่วัดใดพยาธิใหญ่อย่าได้มาอยู่ใกล้
เป็นหลักเอก เป็นหลัก เป็นหลักเป็นหลักเป็นหลัก ให้ได้ก่อนจ้ะ
เจ้าหมู่ศรัทธาเด้อ
เป็นหลักใหญ่
ให้หั่งให้มีให้ร่ำรวยมั่นยืนมั่นยืนมั่นยืนเงินไหลนองไหลทองไหลมาโอนมนทินอย่ามาใกล้เวียนไทยไก่ห่างเคาะลูกเป็นเวียนอย่ามาผ่ามั่งเด้อให้อยู่ดีมีแรงให้แข็งแรงร่างกายก็แข็งแรงให้มันให้ยืน110 ปีทุกท่านนะครับ
บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้เป็นรักบ้านรักเมืองเป็นผู้ เฒ่าผู้แก่ให้ครอบครัวผม
ไปฮอด110เถอะเอาเล็กๆน้อยๆ120ก็พอ
เอาขอให้ขับรถเบนซ์เร็วๆ อย่างอื่นไม่สน
สุขภาพแข็งแรงแรกนะพี่น้อง
นะฮะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงได้ขับรถเบนซ์เร็ว
ค่ะ
นี่ลูกชายก็จะมาให้มาไม่ทัน
ๆโอ้นี่แสดงว่าแม่นขนาดนั้นนี่ แน่นอนแน่นอน ขอให้ได้ขับรถเบนซ์เร็วๆ เร็วๆนี่แน่นอนอ่ะ
ผมมาเมื่อไหร่
ครับครับ ไม่ใส่เนาะ
สวัสดีค่ะ เป็นไปกำลังชมมาเป็นตาแซ่บนะ
ครับ
ลาอายเลยเอา
เอาขอตู้ให้เจ้าอีกชิ้นหนึ่งเป็น120เด้อ ดื่มกับสุข สนุกส
สาธุสาธุ
มีทองมีพวกมีพ้องบริวารให้ดีเด้อ
เงินเพิ่นมีอยู่แล้วขาดแต่รถเบนซ์
เดี๋ยวจะซื้อให้คันหนึ่ง
ครับครับ นะ หน่อย
ครับผม
นี่ สวัสดีครับ
จ้าขอบคุณค่ะโอ้ยอย่าหลายหลาย
ใส่ บาทร้อยพอ ขอโทษว่า
ต้ม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปหลายแก้วพอแล้ว การกิน มันจะฉลอง